สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้ครูนุชมาตามหาเจ้าคำแสนอีกแล้วหลงทางแล้วหลงทางอีกใส่เขาซาว่ามันงามแท้ๆ
มันมาหาทางช่วยงาม่
แม น ใส่ค่ะต้นนั้นงามเด้นั่น ต้น
สั่น
ฮะ
สั่นมันสั่น
โอ้ย มันหนาหักกะดอท้องกะอ้างสั่นจังใด
มันสั่นมันต้องยาวกว่านี้จักหน่อย
บ่ อันนี้เพื่อนบ้านเด้เนาะ จ้าโต๊ะแม่เด้เนาะนี่ โต๊ะแม่มีโต๊ะเดียวนี่บ่จ้า
แม่นตัวหนึ่งขายไปแล้ว
ใส่ละเจ้าคำแสนน่ะพาหนูไปเบิ่งแหม่ ย่างไปบ่
ก็เดี๋ยวบ่มาคำแสนเลยดิ
แม่น ใส่บักคำแสน
อยู่พุ่นแล้วอยู่หน้าพุ่นเฮ็ดจังได
เอานี่บ่แม่นหน้าสัมบ่
บ่แล้ว
ห่วย
ลงมาเลี้ยงอ่าง
อ๋อลงมาเลี้ยงอ่างใส่ค่ะอ่าง
นี่เด้นี่อ่างนี่มองจุดมันไปพูนกันนะอ่าง
อ๋อ
มันเป็นห้องน้ำไปสุดพุ่นพูนสอดทาง
อ๋อลงมาเลี้ยงอ่างอ่างห้วยแดง
จ้ะ
จ้ะมีควายจักโตค่ะ
มันจะโตแล้ว 3 4 5 6ตัวก็บ่คำแสนนั่นแหละ
แต่คำแสนไอ้ทับบ่ค่ะไว้ถ้าทับบ่
บ่แล้วก็ว่าสิขายอยู่แต่ว่าปีหน้าถ้าก่อน
ค่ะเจ้าคำแสนเจอแล้ว โตบักงามหนึ่ง
จอยตัว
ตอนนี้มันแห้งแรงมันก็เลยจอยเพิ่นว่ามันจอย อุ้ยตัวบักงามหนึ่งเด้อ
มันจอยเลย
แม่ไกลตอนนี้คุณนุชอยู่กับเจ้าคำแสนเด้อนี่ นี่คือเจ้าคำแสนนะคะ งามอยู่งาม โอ้ยกำลังงามขาก็ใหญ่
มันบ่ทันอันนี้
อายุเท่าใดค่ะ
เลย3 ขวบเนี่ย
อายุ3 ขวบขาบักใหญ่หนึ่งหางกะยาว หางกะยาว โอ้ยตาแพงตาแพงตาแพง สูงเท่าใดล่ะค่ะ
แฮงบ่หูจักเด้อบาน
เอาให้แม่ไก่เพิ่นวัดให้ว่าสูงเท่าใด
วัดแนวใดแท็กตีนเข้าไปบ่
ไอ้วัดตีนหนา วัดกีบเท่าหนาจนฮอดพุ่นละ
ด้านหลัง
เพิ่นให้ไว้เพิ่นให้วัดอยู่บ่
ให้วัดบ่
จับเข้าซะก่อนจังวัด
เรายืนอยู่ทางแซ่มันน่ะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ ก็บ่เป็นหยัง
คำแสน
กะเอากะเอา จ้ะ เอาไก่มันบ่ได้บ่ไก่มันบ่ได้บ่เอาไปไกลเอาไปไกลๆแบบ
เอาซ้ำนี่แหละ ใกล้ได้อยู่ ก็ต้อง
วัดไกลๆค่ะบ่มีหยังขึ้นไปก็ได้
ไม่ต้องลงไปให้มา ไปละลงไป
มันย่านหนูเด้นี่
เนี่ย
โอ้ยงามเด้อค่ะงาม
ไปลงไปคำแสนลงไป
คำแสนงามเด้อ
ไปลงไป
รูปรออยู่รูปรอ
มาแต่ข้างหลังบ่ได้บ่
เอาประมาณเอา เอานั่นทิมลง
ยาอะไรจ้ะ
เอาทางนี้นะค่ะทิมลงเอาทางนี้ลง
ยังบ่อนวัดบ่เป็นเด้
เอาทางนี้ลงนี่เอาทางนี้ลง
เอาทางนี้บ่
แมน เอาวัดขาหนา คำแสนคำแสนวัดแน่ลูกโอ้ยคำแสนรอกระดอ
วัด กาวหล่นแล้ว
รอรูปหล่อกระดอ รูปหล่อกระดอ เอามันบ่ให้ใกล้บ่ค่ะ
บอลไปแล้ว
จับเข้าบ่ได้บ่
กาว
อ่ะประมาณ
เท่าไหร่ฮะ150
มุ้ยบ่ถึงค่ะเดี๋ยวนะ
บ่
เล่านี่จะประมาณ130กว่าอยู่
บ่เคยบัดกล้วยสักเทีย อายุกันอยู่ทางหนามันอย่างอันนี้แน่ดิ
เป็นหยังคืออยู่สูงแท้คำแสน
ที่แบบนี้บ่ไปลงไปเลยเว้ยลงไป
คำแสน หางกันเงา
ลงไป
ได้มาแต่ใสค่ะเจ้าคำแสน
โอ้ยลูกแม่มันขายล่ะ
หมายถึงแม่มันนี่
แม่มันกันได้มากไปทั้งมันม่วงกันละขาย
บ้านใดก็ค่ะ
โอ้คือแรงไปน้องพอ
โอ้แลนหันขนาดเบิ้งเบิ้งเบิ้งลี่ล่าการวิ่งเพิ่นอุ้ยหาวหาวเอา เอาแลนให้เบิ้งแล้ว
จ้า
ปาด <laughs> ตัวใหญ่อยู่เด้อค่ะ ตัวอ้วนเนาะ
มันเด็กจอยอยู่ได้ตะกี้บอล
เอออ้วนอยู่ลักษณะก็ดี น่าฮักคือหยังนี่ เปิดนอเปิดนอเปิดบ่นอ
กาว
ค่ะ
กาว นี่ว่า
อันนี้ บอกต้องวัดความสูงค่ะต้องวัดความสูงให้ได้จังสิฮู้
บ่
ค่ะขาใหญ่เด้อนี่ขาใหญ่
เขาก็กาวหลุดกันเลยตัว
ประมาณ 100บ่ค่ะต้องวัดเส้นต่อเส้น
บ่
ค่ะต้องวัดความสูงเลยว่าเส้น จากเส้นอายุ3 ปีบ่ค่ะ3 ปีตรงบ่3 ปีขวบงามลักษณะดีเด้อ
โอ้
เราบ่แม่นควายพื้นบ้านเด้อค่ะเป็นควายพันธุ์ลักษณะดีแท้
มันอันนี้มิตรพ่อบ้านเขาได้บ่ายข่อยบ่บ่ายมันเราจะเสีย
บ่ อ๋อ
มิตรไอ้ข้องบ่าย
เป็นห่าวแท้ล่ะ
อันบ่อันบ่กาวหลุด
ต้อง จับเข้าเนาะ
เมียน
เพราะเพิ่นไปแล้วตะกี้เพิ่นขึ้นมาไกลๆอยู่เนาะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วคำแสนมานี่ลูกคำแสนนะหลังตรงตรง หลังนี่ตรงหน้าเชิดขาใหญ่ ขาหลัง ก็ใหญ่
บ่เพิ่นนั่นอยากให้มันกินหัวอาหารมันบ่กินอยากกินก่อน
เอาบ่กินหัวอาหารบ่นี่
มันบ่กินเด้
โต
มันจังว่ามันบ่
งามอดหลอดอยู่
จังว่ามันบ่อันนี้
งามอดหลอดอยู่เพิ่นเปิดอยู่เด้อค่ะตัวนี้65เด้อค่ะ65ใครอยากได้ก็โทรมาเด้อแม่ไก่นี่ตัวยาวดีเด้อค่ะ65 เพิ่นห้องไว้65เด้อค่ะนี่ ท้ายบั้นท้ายกับงาม มันควายพันธุ์เด้ค่ะแม่ไก่ มันบ่แม่นควายพื้นบ้านเป็นควายพันธุ์ นั่นล่ะมันเบิงถ่ายมันงามงามถ่ายมันเต็ม ถ่ายเต็ม ขาใหญ่ สูงประมาณ100เอ้ยร้อยเท่าใดเนาะหันเราสีเราใหญ่อยู่เด้ เราสูงอยู่หันวัดความสูงเราบ่ได้
เราอยู่กับบ่อย่างเลย
ค่ะ ค่ะโตบ่น้อยบ่เตี้ย ไม่เล็กไม่เตี้ยหางยาว65เจ้าคำแสน โทรมาเบอร์อยู่หน้าจอเด้อค่ะแม่ไก่อยู่หน้าจอ เนาะ นี่เด้อค่ะ65ถามรายละเอียดเพิ่นได้ ตัวว่างามเด้งคุณโนดว่างามเด้อค่ะ คำแสน คำแสนลูกหันหน้ามาแน่คำแสน คำแสนอุ้ยงามเด้อค่ะงาม เดี๋ยวไป
40นี่ละ40ขึ้นนี่ละ
บ่ค่ะ ต้องจะลองไปวัด ไอ้ลำโตจากข้อเราหนาเนาะ ข้อเราหนาละตรงมาเลย
มาสมอยู่นี่ล่ะ
บ่ค่ะสมที่ละเท่าใดค่ะ
โอ้ยมันบ้านเจ้าของมันเอา500
500สมที่ละ500เจ้าคำแสนโอ้ย ข้อหนาค่ะข้อหนา ขาใหญ่คอหนาขาใหญ่ หางยาว หน้าตาหล่อ ไอ เพิ่นอยากหูฟอนล่ำในจักน้อยหูฟอนล่ำ หูฟอนล่ำ สูงกับบ่ได้สูงหลาย ก็สูงอยู่บ่เตี้ย สูงบ่เตี้ย
บ่สูงบ่เตี้ย
พอดี ก็สิสูงขึ้นอยู่นั่นน่ะ เนาะ ก็ประมาณ โอ้ยวัดให้แน่ค่ะวัดโลด กะเอา
ก็ว่า140นะ
140แม่นบ่ค่ะ ใครสนใจก็มาเบิ่งเอาเองเด้อค่ะ เดินก็สวยอันนี้แม่บ้านเพิ่น เจ้าของเพิ่นทำงานอยู่ ยังบ่ได้มาวัดให้ เดี๋ยวคุณนุชจะแทกเด้อคุณนุชกับวัดเอ้ย มันจะเชื่องอยู่หน่อยนี่มันติดสายเพชรอุดรเด้เนี่ยมันหูฟอนล่ำ
ใกล้ๆมันหลาย
ค่ะ หูฟอนล่ำรูปรอถางยาว ติดสายเพชรอุดรมา เจ้าคำแสน บ่มันบ่อันนั้นดอกมันบ่ชน
ไปไก่มันไหลมันบ่ลึงกิน
เอาบ่ค่ะ
แม่น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใกล้ก็ได้ค่ะ น้องคำแสน ค่ะบ่ได้กินหัวอาหาร รูปรอเนาะรูปรอ ไอ้จักอ่องค่ะจักอ่อง
ใดอ่องแปลว่าแนวใด
<laughs> อ่องตรงคอมันนะคะ อ่องชัดเจนอ่องเล่านะชัดเจนหูฟอนล่ำ
หนูยังเบิ่งบ่เป็น
ตาแต้มแก้มจ้ำ ค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ เพิ่นว่าจอย ถ้าบ่จอยจะปานใดนอ65เด้อค่ะ65เจ้าคำแสน เจ้าคำแสน65นะคะ โทรมาหาแม่ไกรกับพ่อคลองนะคะ วัดความสูงไม่ได้ก็สูงอยู่ไม่เตี้ย ไม่สูงไม่เตี้ยพอดีพอดีงาม พอดีงาม
บ่พื้นก็แม่นพวกคือแขกเขาแต่เก่าเขาจะเอาไปขายเขาจะมักได้ซ้ำนี่
โอ้ยอย่าพูดค่ะอย่าพูดค่ะอย่าพูดคำว่าค่ะ <laughs> ไอ้ล่ำข้อมันหนานะข้อปลาเข็ง
อืมหนูเบิ่งบ่เป็นดิหนูมีแต่เลี้ยงซื่อ
ข้อปลาเข็งสันปลาบูเนี่ยนะลักษณะดีอยู่ค่ะแต่เพิ่นบ่ใหญ่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินหัวอาหาร
แม่น
เพิ่นใหญ่สมโตเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นบ่ได้อ้วนเพิ่น
นอกจากจะเอาไปขุนเอาเขาจะเอามาสอบมันบ่มี
ค่ะไปคุ้นเอานี่งามคัก
เวลาสอบคุ้มมันคันขุนหัวอาหารก็สิไปกว่านี้เด้
มัน ค่ะ มันนั่น
กินแต่เฟียงกับหญ้า
ข้อมันเต็ม เอา อ้าว มาใกล้ๆหน่อยคำแสนมา คำแสนมันหูจักซื้อตัวเองเลยเด้ สายเพชรอุดรเด้อค่ะนี่มาหูฟอนล่ำเบิ้งหูเพิ่น เบิ้งหูเพิ่น คำแสนน่ารักจังเลยครับน่ารักจังเลยครับคำแสนน่ะ กินอะไรครับไม่มีหญ้ากินอะไรครับ
บ่มีแล้วแต่จังซี่แล้วจังงานบ่อ้วน
แต่ตัวใหญ่อยู่พันเราอวบเนาะ
จ้า
พันเราอวบติดสายเพชรอุดรติดสายเพชรอุดรมา
งานตัดหญ้านี่ฝนลงตัดหญ้าคุณหญ้าอีกบัดนี้ก็เอาออก
ค่ะ หางยาว หางยาว โอ้ยไข่สวยมากไข่สวยมาก ไข่สวยมากก้น อุ้ยก้นบักนาวบักนาวตัดเด้อค่ะ หัวหางกับงาม ถ้าเป็นโตบักใหญ่นี่บ่มีที่ตีเด้อนี่
แม่น
ถ้าเป็นโตบักใหญ่นั่น
แม่น
หาที่ตียากอยู่ ข้อเราเต็มข้อปลาเข็ง
อืม
สันปลาบู
พวกนายหัวเนาะ
หางเงาเยอะๆเอาถึงในห้อยค่ะ
บ่
เอาไปขุนเฮ็ด คุ้มฝูงได้เลยเนี่ย
อืม
สำหรับคนที่แบบ ต้นทุน ยังไม่ถึงแสน
แม่น
65อันเนี้ยเอาไปขุนหนีใหญ่ได้ค่ะนี่
แม่นเพราะว่ามันบ่ได้
ค่ะแล้วหน้าตาเรางามแล้วสายเพชรอุดรได้ค่ะคุณนุชเบิงออกเบิงหูเพิ่นนั่น
อืม
เบิงออกถ้าสายเพชรอุดรนี่จะดูออก อันนี้เพิ่นโอ้ยเป็นตะแพงคักถุงเท้ากับขาว เอ้ย
เบิ่งบ่เป็นเด้
เสียดายเนาะถ่ายไก่บ่ได้วัดส่วนสูงก็บ่ได้
บ่ยากแล้ว
จ้า
กัน
เจ้าคำแสน
เล่าจับเข้าไว้ให้หนูก็วัดทั้งสี่ก็ได้
ไป ทางผุนได้บ่ค่ะนี่ที่ถ่ายไก่เด้อค่ะถ่ายไก่แห้ง
ว่าไปที่ละหนูสิจับเข้าไว้ให้เอ้าถือไว้
ไป ใกล้ๆจ้าจับเข้าให้แน่
โอ้จับเข้าได้อยู่
จับเข้าแล้วก็นู้นจะวัด
โอ้ยกูมานำกันกันยัง
งามเด้องาม
ปวดขาได้เดี๋ยวนี้หนูก็ได้
เราขาใหญ่
ขาใหญ่ปะ
ขาเราใหญ่โอ้ปวดขาขึ้นกัน จับเข้าไว้ให้แน่ ค่ะขาเราใหญ่หน้าตาเราสวยหน้าตาเราหล่อ หน้าตาหล่อมากเลยขาใหญ่โคนหางใหญ่ไอ้ท้ายมะนาวตัด เอาพอมีแผลค่ะนี่เราเป็นอย่างคือมีแผล
มันแห้งนี่ล่ะ
โอ
มัน้แดด
ย มันแดด แดดเผามันบ่ โอ้ยคำแสนคำแสนลูกคำแสน เดี๋ยวแม่วัดแน่แม่วัดแน่ค่ะคำแสนคำแสนวัดหน่อยนะคะคนเก่งคนเก่ง
มันบ่ลึงกินมันบ่ลึงกินอาจารย์